สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ สภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ จัดกิจกรรมเสวนาประวัติศาสตร์กันทรลักษ์เพื่อสืบค้นรวบรวมข้อมูลที่มาของบรรพบุรุษให้ลูกหลานได้เรียนรู้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ วัดสิริวราวาส ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์ เป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาประวัติศาสตร์กันทรลักษ์โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิกำนัน นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ประธานสภาวัฒนธรรมตำบล และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเสวนาในครั้งนี้ นางมนวิภาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์กล่าวค่ะว่า ประวัติศาสตร์ของอำเภอกันทรลักษ์ที่ก่อตั้งมายาวนานนั้น มีความสลับซับซ้อนและมีวิวัฒนาการแห่งความเจริญรุ่งเรือง จนได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับเก้าของประเทศไทย ซึ่งชาวอำเภอกันทรลักษ์ทุกคนควรมีความภาคภูมิใจในสิ่งนี้ ในส่วนของข้อมูลด้านประวัติศาสตร์นั้น ยังกระจัดกระจายขาดการรวบรวมเรียบเรียงอย่างเป็นทางการ ในการประชุมเสวนาครั้งนี้ จึงนับได้ว่าเป็นการประชุมเสวนาครั้งแรกและเป็นการเริ่มต้นของการเขียนประวัติศาสตร์กันทรลักษ์อย่างเป็นทางการต่อไป และในโอกาสที่จังหวัดศรีสะเกษจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเก้า ปี และในโอกาสเดียวกันนี้อำเภอกันทรลักษ์ได้กำหนดให้มีการจัดงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ของอำเภอกันทรลักษ์ควบคู่กันไปด้วย และโดยดำริของท่านสุกิจเหลืองสกุลไทยในอำเภอกันทรลักษ์ที่เห็นความสำคัญของการสืบค้นและการประมวลข้อมูลความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน จึงได้มอบหมายให้สภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการจัดประชุมเสวนาประวัติศาสตร์กันทรลักษ์ขึ้น การดำเนินการครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสำนักงานอำเภอกันทรลักษ์ที่อำนวยความสะดวกในการประสานงานต่างๆ วัดสิริวราวาสโดยพระมหาสนองขันติทโร รองเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษ์เจ้าอาวาสวัดสิริวราวาสเอื้อเฟื้อสถานที่ โรงเรียนบ้านท่าพระตะกาศและองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงิน ที่ได้จัดสถานที่ให้การบริการและบันทึกคำประชุมเสวนา โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและปราชญ์ชาวบ้าน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อจดบันทึกยืนยันสืบค้น ความเป็นมาของอำเภอกันทรลักษ์ที่เป็นอำเภอใหญ่ติดชายแดนไทยกัมพูชา ด่านเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษค่ะ